ช่วงแรงๆก็เป็นช่วงแดดร่มลมตกนะครับ พอดีผม เอาต้นกระถินเทพาลงไว้ <coughs> น่าจะประมาณ ได้6-7 เดือนแล้วครับนี่นะครับ ลำต้นก็สิประมาณนี้ก็เลยว่า เห็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเครือมันขึ้นมันหยังเนาะครับ ผมก็เลยสิมาเอาเครือออก ต้น7-8 เดือน อันนี้ก็คือต้นกระถินเทพานะครับ สูงท่วมหัวแล้วครับ อายุประมาณ7-8 เดือน แต่ว่า ก็ถือว่าโตเร็วอยู่ครับนี่ ต้นแนวนี้ก็ต่างจากกระถินธรรมดาคือว่าต้นมันสิตรงนะครับงามันสิบ่หลาย กิ่ง มันสิบ่แตกงาบ่แตกหยังต้นมันสิตรง หรือ ถ้าผมจำบ่ผิดเพิ่นสิเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าต้นอะคาเซียนะครับ อันนี้ก็คือ ปลูกไว้เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดหยังได้นะครับ เนื้อไม้จะเป็นลาย